สวัสดีครับวันนี้เรามาชมเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับนะรุ่นนี้เขาเรียกว่า เหรียญปั๊มเทพประทานพรปี36นะครับนะ ออกมีอยู่2พิมพ์ด้วยกันคือพิมพ์เป็นพิมพ์ไข่ปลากับพิมพ์เสมาแบบนี้นะครับ นะไข่ปลากับเสมาอย่างนี้นะ ถ้าเอ่ยชื่อคำว่าเทพประทานพรที่เป็นเหรียญก็มีอยู่2ลักษณะนี้เอง มีทุกเนื้อนะครับนะมีทองแดงทองเหลือง นวะเงินทองคำมีทุกเหรียญเลยนะ และก็เป็น อีกรุ่นที่น่าสะสมนะครับนะแล้วก็เป็นรุ่นนิยม1ใน9รุ่นนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกัน เหรียญนี้ก่อนนะครับนะ เหรียญนี้เรียกว่าเป็นเหรียญเสมาเนาะเหรียญเสมาหรือเหรียญถุงเงินก็ว่ากันไป เป็นลักษณะแบบนี้นะมีทุกเนื้อนะครับนะมีทุกเนื้อ สำหรับองค์นี้เหรียญนี้ก็เรียกว่าเป็นเนื้อนวะนะครับนะเนื้อนวะ เนื้อนวะนี่เขาจะดูอย่างไงทำไมถึงจะรู้ว่าเป็นนวะคือดูเนื้อให้ขาดก่อนเลยครับ ถ้าเราไม่เก่งเนื้อเราต้องพยายามสังเกตจำประเภท โคตรนี่นะครับนะ โคตรอย่างนี้นะ ถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนื้อทองแดงเขาจะตอกโคตรอยู่แถวๆประมาณนี้มั่งนะครับนะ น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับนะตอกข้างหน้า รวมแล้วก็คือตอกข้างหน้าแต่โคตรนะนี่เหมือนกัน โคตรนะเหมือนกันนะโคตรนะนี้ตอกสำหรับเสมา ถ้าเป็น รูปไข่จะโคดเนี่ยโคดอุอย่างนี้นะไม่เหมือนกันนะครับนะไม่เหมือนกันนะจำโคดนี้ไว้นะ เนี่ย อันนี้ถ้าเป็นแบบนี้ก็เรียกว่าโคดอุตอกสำหรับตอกเหรียญ รูปไข่ ทุกเหรียญทุกเนื้อด้วยนะ โคดนี่นะ ส่วนที่เป็นเหรียญเสมาแบบนี้ถุงเงินแบบนี้ เขาตอกโคดนะ นี่โคดนะเห็นไหม โคดนะชัดเจนนะครับนะชัดเจนนะ อาจจะเป็นโคดนะแบบนี้ ดังนั้นท่านสังเกตจำโคดไว้ ถ้าโคดนะตอกอยู่ข้างหน้าจะตอกอยู่บริเวณตรงไหนก็ตาม จะถือว่าเป็น เนื้อทองแดง แต่ส่วนมากเขาจะตอกอยู่ประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้ถือว่าเป็นเนื้อทองแดงนี่ถ้าเราไม่แม่นเนื้อนะ ถ้าเราจำเนื้อได้เลยไม่ต้องดูโคดก็ได้เห็นเนื้อปุ๊บจะรู้เลยว่าเป็นเนื้ออะไรเนื้ออะไรเนาะแต่ถ้ามาตอกข้างหลังอย่างนี้ ตอกข้างหลังตัวณนี้ตอกอยู่ด่านนี้จะเป็นเนื้อนวะนะจะเป็นเนื้อนวะถ้ามาตอกอยู่ฝั่งนี้ก็จะอีกเนื้อหนึ่งคือเรียกว่าเป็นเนื้อเงินนะเป็นเนื้อเงิน ดังนั้นจำจุดนี้ไว้จำโคดนี้ไว้นะจำโคดนี้ไว้ จำโคดแล้วก็จำตำแหน่งของโคดไว้และทุกท่านจะปลอดภัย ปลอดภัยแน่นอนแต่ทีนี้ผมมาแนะนำวิธีการดูเหรียญนี้ก็คือว่า มันเป็นเหรียญหนึ่งในเก้ารุ่นที่นิยมนะครับนะลูกศิษย์ลูกหากำลังแสวงหามาเยอะนะครับนะมีไม่พอกัน วิธีการดูเนี่ย เราดูง่ายๆเลยครับนะดูง่ายๆเก้ก็ยังไม่เหมือนเท่าไหร่นะแต่ก็ เก้ก็เกือบเหมือนนะครับนะ ดังนั้นก็คือว่าวิธีการดูนี่ก็คือจับเหรียญมาปุ๊บท่านดูอย่างนี้เลย เน้นธรรมชาติของเหรียญให้ได้ ธรรมชาติของเหรียญคือเหรียญก็คือ ตึง แน่น เข้าใจว่าเหรียญนี้ต้องเป็นเหรียญปั้มเท่านั้นนะไม่ใช่เหรียญหล่อ เมื่อเหรียญปั้มมันต้องมีรัศมีก็เรียกว่าเส้นขนแมวหรือมีเสี้ยนเนี้ย นะ มีเสี้ยนกระจายออกเนี่ยเห็นไหมเส้นขนแมวเต็มไปหมดเลยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เส้นจะไม่เหมือนเหรียญอื่นนะ เส้นจะออกอย่างเงี้ยเป็นรัศมีออกข้างๆนี้นะ ออกเต็มไปหมดนะ หลวงพ่อก็อยู่ตรงกลางเลยเส้นจะออกข้างๆนี้นะ อันนี้ถ้าสำหรับเหรียญนี้นะ ดูเสี้ยนเห็นไหม เหรียญตัวจริงนี่สวยมากนะสวยมาก เนี่ยเสี้ยนอย่างนี้เห็นไหมเสี้ยนอย่างนี้เห็นไหม เต็มไปหมดอ่ะ คมชัดตึงแน่น ตรงอย่างนี้ เป็นเหรียญเทพประทานพรแน่นอนอันนี้ ประการที่หนึ่งให้เราดูธรรมชาติคือความตึงความแน่นแล้วก็เสี้ยนนี้นะ สองให้ท่านดูตามลายขนกตรงนี้ ลายตัวนี้นะครับนะลายตัวนี้นะลายตัวนี้นะ ลายตัวนี้นะ ตามตัวหนังสือนี่นะ จะมีเสียนวิ่งเต็มเลยมีเส้นขนแมวนะวิ่งเต็มอย่างนี้เลย วิ่งเต็มแล้วก็เนื้อไม่มีเนื้อมาคันนะ ไม่มีเนื้อมาคันมาแตก มาเปะอยู่ตามลายนี่ไม่มีนะ ลายต้องเป็นร่องๆสวยงามนะ ดู เนี่ยดูตัวหนังสือข้างบนเห็นไหม คมชัดลึกแน่นเส้นเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเห็นไหม เห็นไหม นะเห็นไหม ชัดเจนนะเห็นไหม ชัดเจนนะตามลายขนกเนี่ยต้องไม่มีตัวมาขั้นนะ ต้องไม่มีเนื้อขั้นนะต้องไม่มีเนื้อแตกนะเห็นไหม ชัดเจนนะเห็นไหม คมแน่น แน่นตึงแล้วก็เสี้ยนนี่ เป็นเส้นขนแมวเนี่ยแตกกระจายเต็มนี่ไปหมดนะครับนะ คมชัดอย่างนี้นะครับนะคมชัดอย่างนี้นะ เห็นไหม คมชัดมากนะ แน่นมากตึงมากนะครับนะแน่นมากตึงมากจำตรงนี้ไว้ห้ามไม่ให้บวมห้ามไม่ให้มีเนื้อมา เกินมาแปะอยู่ตามร่องนี่ห้ามไม่ให้มีนะครับนะนี่เฉพาะด้านหน้านะ เราไปดูด้านหลัง ผู้ด้านหลังเนี่ยต้องแน่นต้องตึงต้องคมต้องคมคมจริงๆไม่ใช่คมเล่นๆนะ เหรียญนี่คมเล่นๆไม่ได้ดูเซียนเนี่ยท่านดูเซียนดู เห็นไหมเป็นเส้นคุณแมวเลยเต็มเห็นไหม แน่นตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยเลยเห็นไหม เส้นเห็นไหม โค้ดที่ต้องตอกอย่างเดียวนะครับนะตอกอย่างเดียว เห็นไหม แน่นตึงนะ เซียนเนี่ยเต็มไปหมดนะตัวหนังสือเนี่ยต้องสวยงาม ตามร่องแล้วก็เนื้อตัวตัดตัวเนี้ย จึกมาเนี่ยตัวเนี้ยมันจะปิ้นออกนิดๆเห็นไหมจะเป็นออกนิดๆธรรมชาติของพระที่ปั้มเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ตัวตัดเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมต้องปิ้นเห็นไหม ต้องปิ้นเห็นไหมสวยงามอย่างนี้นะครับนะ ต้องสวยงามอย่างนี้นะ เห็นไหม มาดูตัวตัด ตัวตัดเป็นจุดใจตังเลย ตัวตัดเนี่ยจะต้องตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกออกมานะ ตัดครึ่งหนึ่งแล้วฉีกออกมาอย่างนี้นะ ตัวตัดจะเป็นจุดตายของทุกๆเหรียญด้วยนะครับนะ เห็นไหม เห็นตัวตัดไหมครับ ตัดแล้วก็ฉีกออกเลยเห็นไหม ตัดแล้วฉีกออกไหมเห็นไหม เหรียญก็หนาๆนิดนึงเห็นไหม เห็นไหม ตัดปุ๊บฉีก ควับเห็นไหม มันไม่ใช่ตัดทะลุนะถ้าตัดทะลุเก้นะ เหรียญเก้ก็ตัดทะลุนั่นแหละ เหรียญนี่ผมโดนนะตอนเรียนตอนเล่นมาใหม่ๆเนี่ยโดนไป หมื่นกว่านะครับนะ เหรียญชุดนี้แหละ โดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่โดนนะ โดนไปหมื่นกว่ามีเนื้อเงินมีเนื้อนวะนี่แหละครับ เนี่ยตัวตัดจำตัวตัดนี้ไว้นะครับตัวตัดนี่เป็นจุดจ่ายตังค์เลยนะถ้าตัดแบบนี้จ่ายตังค์ได้เลยถ้าตัดทะลุปั้วนี่ก็เรียบร้อยเก้เหมือนเดิมนะครับ จำตัวตัดนี้ไว้ครับนะจำตัวตัดนี้ไว้ นี่ก็คือวิธีการดูแบบ พื้นๆนะครับแบบฉบับเข้าใจง่ายนะครับนะแบบเข้าใจง่ายและถ้าจำจุดที่ผมบอกนี้ได้ก็ถือว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับจับแล้วแท้แน่นอนนะครับนะถ้าจำตรงนี้ไม่ได้เรียบร้อยเลยครับโดนเหมือนเดิมนะครับนะ ดังนั้นในคลิปนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับนะสวัสดีครับ